สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สวนเกษตรบ่าวนนท์ก็มีเรื่องมานำเสนอ เป็นเรื่องที่บอกว่าตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นมากสำหรับสวนเกษตรบ่าวนนท์นะครับ ก็คือจั่งซี้พี่น้อง เพราะว่า 2 มื้อที่แล้วเนาะ บ่าวนนท์ไปตัดหญ้าเนาะครับ ไปตัดหญ้าให้กับต้นกล้วย ก็พอดีไปเห็นต้นกล้วย ซึ่งก่อนหน้านั้นเห็นมันเป็นหวีเดียว เอ้ย โทษที ซึ่งก่อนหน้านั้นเห็นเขาเป็นเครือเดียวนะครับพี่น้อง เห็นเขาเป็นเครือเดียว แต่ว่าบัดพอมื้อไปตัดหญ้ามื้อนั้นเนาะ หลังจากวันที่ 1 มานะครับ วันที่ 1 เดือนสิงหาเมื่อกี้นะครับ ที่ผ่านมาประมาณ 4-5 มื้อเนี่ยนะครับ ก็ไปเห็นกล้วยนะครับ ไปเห็นกล้วยที่บ่าวนนท์ปลูกไว้นะครับ เป็นกล้วยทิพรสนะครับ ซึ่งเขาก็ออกเครือมาหลายเทื่อแล้วล่ะครับ มาหลายต้นแล้ว แล้วก็นี่เป็นอีกต้นหนึ่งที่เขาตกเครือมานะครับ พี่น้อง ก็พอดีไปเฮ็ดความสะอาด ก็ไปตัดหญ้าตัดหยังเนาะครับ พอแหงนหน้าขึ้นจั่งซี้นะครับ พี่น้อง เห็นเขาเป็นแบบ 2 ปีนะครับ พี่น้อง เห็นเป็นแตกออกมา ตอนแรกเขาเป็นปีเดียวนะครับ แล้วเขาก็ออกลูก ก็มีหวี มีเครือ มีหยังจั่งซี้เนาะครับ พี่น้อง บัดนี้พอแหงนหน้าขึ้นไป เห็นเขาเป็น 2 ปี แล้วก็แบบรู้สึกว่าตกใจนะครับ พี่น้อง ก็คือก็เคยเห็นอยู่ครับพี่น้อง ก็ถามว่าก็เคยเห็นอยู่กล้วยหลายๆ ปีตามยูทูบตามหยังจั่งซี้เนาะ แต่ว่าแบบมาเห็นในสวนของเจ้าของนะครับ พี่น้อง มาเห็นในสวนของเจ้าของก็รู้สึกแบบว่าตื่นเต้นจั่งซี้นะครับ พี่น้อง ก็เลยยังเก็บไว้อยู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวก็เลยถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งว่า แต่ว่าปกติก็สิเห็นเป็น <coughs> กล้วยนั่นกล้วยนี่นะครับ บัดนี้เป็นกล้วยทิพรสที่พี่เขยเพิ่นเอามาให้ปลูกนะครับ ก็ไปเอากับพี่เขยนี่แหละครับ คือไปขอหน่อพันธุ์กับพี่เขยนี่แหละ บัดนี้ก็เลยเอามาปลูก พอมาปลูกมันก็ตกเครือเป็น 2 ปีอะครับ พี่น้อง เป็น 2 ปีอะครับ ก็รู้สึกแบบดีใจ รู้สึกว่าเป็นมงคลเนาะ เป็นมงคลกับสวนเจ้าของที่เจ้าของน่ะแบบได้ลงมือปลูก เอ้ย <laughs> ได้ลงมือปลูกเอง เฮ็ดเองซี้นะครับ พี่น้อง ก็รู้สึกว่าภูมิใจเนาะ ไป เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ครับพี่น้อง นี่ละกล้วย 2 ปีนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งกล้วย 2 ปีเนี่ยครับพี่น้อง ก็เคยเห็นอยู่นะครับพี่น้อง แต่ว่าก็เห็นในพวกยูทูบพวกหยังซี้นะครับพี่น้อง แต่ว่าก็บ่เคยเห็นของจริงแบบนี้ แล้วก็ปรากฏว่ามันก็มาเกิดอยู่สวนเจ้าของเนาะครับพี่น้อง ก็รู้สึกแปลกใจนะครับ อันนี้เป็นกล้วยทิพรสนะครับพี่น้อง กล้วยทิพรสนะครับ แต่อีกเครือหนึ่ง อีกต้นหนึ่งนะพี่น้อง อีกต้นหนึ่งเขาเป็นลูกแล้ว แต่ว่า เขาก็เป็นปีเดียวเนาะครับพี่น้อง อันนั้นเป็นปีเดียว ใกล้สิได้เก็บอีกจักเดือนกว่าๆ แล้วครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็น 2 ปีนะครับ เครือเดียวแต่ 2 ปี สองหัวนะครับพี่น้อง ก็เลยแปลกใจ หรือดีบ่ดีมันอาจสิแตกอีกปีหนึ่งหรือเปล่าก็บ่รู้ครับพี่น้องนี่ เนาะ กะสีงามดีนะครับพี่น้อง สีสวยเป็นของแปลกนะครับ มีต้นพันธุ์พร้อมเด้อครับพี่น้องเนี่ย ต้นพันธุ์ ต้นพันธุ์กล้วยทิพรสนะครับ ทางสวนสิขุดก็ต่อมีออเดอร์นะครับ สิบ่ขุดไว้นะครับพี่น้อง ถ้ามีออเดอร์ก็จั่งสิขุดนะครับ เนี่ยครับ ต้นรอบๆ ต้นเขาก็บ่สูงเลยครับพี่น้อง ต้นบ่สูง เดี๋ยวต้นนั้นก็ ต้นข้างในนั่นก็สิออกปีกแล้วมั้งครับ ต้นเขาบ่สูงเนาะ ก็เลยเห็นครับพี่น้อง ก็ว่ามันแปลกดีนะครับ มันอยู่ในสวนเฮาเนาะครับ ก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งครับพี่น้อง กล้วย 2 ปีเนาะ กะจั่งใดกะฝากกดติดตามแหน่เด้อครับพี่น้อง กดติดตามสวนเกษตรบ่าวนนท์แหน่นะครับพี่น้อง กะมีหยังดีๆ กะสิเอามาฝากอีกคือเก่านะครับพี่น้อง แต่ว่าพอเขาแตกอันนี้ออกมาแล้วเขาก็บ่เป็น หวีเขาเป็นอยู่ แต่ว่าบ่สมบูรณ์นะครับพี่น้อง มันบ่มีลูก เป็นหวีบ่มีลูกกะได้อยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณแปดหวีแล้วครับพี่น้อง แปดหวี แต่ว่าแต่ละหวีก็บ่เท่ากันเด้ บางหวีก็มีสาม บางหวีก็มีสองหน่วยนะครับ บางหวีก็มีสี่หน่วย แตกต่างกันไปเนาะครับพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ฝากกดติดตามสวนเกษตรบ่าวนนท์ด้วยครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ